สวัสดีค่ะ ของดีประจำเชียงใหม่ไม่ได้มีแค่ไส้อั่วแต่มี อะไรนะแต่มี สวัสดีค่ะรตาBNK48 ค่ะ ก็เพลงไอตากาต้ากับเพลง BNK48 อ่ะเป็นเพลงที่หนูชอบฟังมากๆเลยค่ะ แล้วก็วันนี้หนูได้ดีใจมาก วันนี้หนูได้มาเต้นเพลงนี้ต่อหน้าทุกคนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ